ถึงแล้วนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวคลองโคนกันนะ ถึงที่พักของเราแล้ว สองหลังนะคะ สองหลังนี้ของพวกเรา
Andammo già prima.
บ้านน่ารัก อุ้ยต้องถอดรองเท้าไว้ข้างล่างดิ เขาเปิดไว้ให้เราแล้ว อืม น่ารัก เฮ้ย ที่พักน่ารักมากเลย เวลาไปพักที่ไหน อันดับแรกที่กุ๊กไก่จะต้องดูคือห้องน้ำ เปิดไฟ ห้องสวยแต่ ห้องน้ำถ้าปกติห้องน้ำใช้คำว่าปกติแล้วกัน
หอมอ่ะ หอมอ่ะชอบอ่ะ
อ้าวส้มโอ เอารูปตัวเองมาติดนี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ลูก ตอนแรกอ่ะ เรา แพลนว่าจะมากัน5คน คิดว่าส้มโอมาไม่ได้ เขาบอกว่าบ้านหลังนึงนอนกัน5คนแบบนี้ได้ไหม ได้เนาะ ได้ แต่พอเราบอกมา6คนเขาเลยให้2หลัง เดี๋ยวไปขนของขึ้นมาก่อน ที่จอดรถ โฮมกระเตงชาวเล แล้วก็มีสุสานหอย ลุงมิถามว่าเราจะไปเก็บไอ้หอยนี่กันใช่ไหม เขามีทั้งหอยแครงหอยตลับนะ อึ๊บ เบาเว้ย เบาเบาเห็นไหม
โดดขึ้นไป
ไปพนักงานขนของลูก
Sì, stai avvicinare un po' di giorni, va.
มีกระเป๋า
โอ้โห เธอ ขนอะไรมานะ
ถุงนอน
จริงดิ
พ่อกับ
พกไว้
เพื่อ
พ่อเลยพ่อกับพ่อ
อย่าบอกนะเอาถุงนอนมาจริงๆอ่ะ
ถุงนอนไงพกไว้
พ่อกับพ่อ
นี่ในนั้นก็มีเต็นท์
โย
เผื่อโดนน้าทิ้งจะได้นอนกลางเต็นท์
โอ้โห เฮ้ย แกเป็นคนขับรถแกไม่โดนทิ้งง่ายๆหรอก
ยังไม่มีใครขับรถ
เออ เดี๋ยวไม่มีใครขับรถ
ที่จะทิ้งเขา
Poi prendo anche i sacchetti.
ดีมาก ข้าทาส
No.
เข้าใจไหมข้าทาส สเกียวโบ
Sì, ใช่ใช่
ที่ดี
ไม่เป็นไร Oh, bellino davvero.
E io non mi piace bagno.
Oh, c'è anche il frigorifero.
Io te lo sai, ho problema di bagno.
Che dà il bagno?
Qua, guarda. Piace poco.
E che ha? Oh, va bene.
No, <laughs> sì, poteva bene.
Oh, ma timore.
Non so se
C'è tutto, c'è TV, c'è tutto.
ปิดไฟยังปิดไฟด้วยเปลืองนะคะ ต้อง ช่วยชาติประหยัด
Oh, c'è il frigorifero. Qua c'è anche quattro bottiglie d'acqua.
อืม
Ma invece è carino, vai.
ไปจ่ายเงินกัน
Mm.
เรามาเยี่ยมบ้านชมพูบ้าง
Lenti ce n'è, vai.
แต่บ้านเราไม่ค่อยนั่น ของเราเป็นมอง
Eh sì, è uguale, guarda. Mm.
อ๋อเหมือนกัน
Ah, ok, dai.
แต่ผ้าปูเตียงบ้านนี้ไม่สวยเลย อืม บ้าน นู้นสีฟ้าสวย
C'è un botto di posti.
ดูห้องน้ำบ้านนี้ดิ
Dai, carino.
เหมือนกัน
O se volete andare a mangiare prima.
Sì, la colazione.
Eh, eh.
กูไก่ถามน้องเขาว่ามีบ้านพักริมคลองไหมน้องให้เขาให้คำอธิบายแบบนี้นะคะว่า
ก็คือสมมติอย่างถ้าลูกค้ามาพักริมคลองค่ะช่วงประมาณตี 3ตี 4เนี่ยคือเรือของชาวประมงอะค่ะเขาอะวิ่งคือแบบวิ่งเข้าวิ่งออกอะไรเงี้ยคือแล้วอย่างคือมันเป็นจำนวนเยอะคือพูดง่ายๆคือมันทำให้แบบการนอนของลูกค้าอะค่ะแบบตื่นแล้วอย่างลูกค้าตื่นเนี้ยมันก็แบบมันพักผ่อนไม่เต็มที่อะค่ะเราก็เลยแบบว่าให้ขยับขึ้นมาหน่อยคือเอาแบบว่าแบบ
อ๋อ
ไม่ต้องติดริมคลองมากแต่ให้ลูกค้าคือได้เดินได้อะไรใกล้ๆริมคลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ขอบคุณมากค่ะเอาเป็นว่าถ้าเกิดริมคลองเนี่ยบรรยากาศดีจริงแต่ว่าจะสะดุ้ง <laughs> นอนไม่หลับ
ใช่ จะสะดุ้งตอนที่เรือวิ่ง
เรือชาวประมงวิ่ง่
ใช ใช่ค่ะ
เออเราเอาไว้ทำกิจกรรมก็โอเคสนุกเหมือนกันในคลองเหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่เข้าไปจ่ายเงินตรงไหน
อ่าเดี๋ยวพี่นั่งข้างล่างเลยก็ได้ค่ะ
อ่ะข้างหน้า
ได้
อย่าบอกนะต้องขึ้นเรือไปจ่ายเงินอะ
อ๋อไม่ต้องค่ะเดี๋ยวหนูเอาบิลไปให้ที่โต๊ะเลย
อ๋อไม่แล้วอยากให้น้องอธิบายด้วยเมื่อวานเป็นคนรับโทรศัพท์พี่ป่ะไม่ใช่เมื่อวานเมื่อวานซืนเออ
ใช่ค่ะใช่ วันซืนค่ะใช่
อธิบายแพ็กเกจอันนี้หน่อยของพี่หัวละ1,300
ได้ ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้าง
ก็คือแพ็กเกจของ1,300ของพี่เนี่ยคือจะมีอาหารซีฟู้ดสามมื้อมื้อกลางวันมื้อเย็นนะคะแล้วก็มื้อเช้านะคะแล้วก็
มื้อเช้าวันรุ่งขึ้น
ใช่มื้อเช้าของวันรุ่งขึ้นค่ะแล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมกิจกรรมก็จะมีพาไปให้อาหารลิงพาไปปลูกป่าพาไปดูวิถีชีวิตชาวประมงพาไปชมฟาร์มหอยนางรมหอยแมลงภู่หอยแครงอ่าอะไรประมาณนี้นะคะ
อ่า ไถกระดานเก็บหอยอ่ะ
มีค่ะไข่กระดานเก็บหอยมีค่ะ
มี แล้วก็อะไรอีกนะพายเรือคายักรวมด้วยป่ะหรือไม่รวม
พายเรือคายักเนี่ยคือเดี๋ยวต้องดูจังหวะที่ว่าใช่เดี๋ยวอาจจะให้พี่มาพาย
อีกช่วงหนึ่ง
พอกลับจากทะเลแล้วกิจกรรมปุ๊บอาจจะให้มาพายในคลองตรงนี้
ไม่พี่ถามเฉยๆนะไม่รู้มีใครอยากพายหรือเปล่าเพราะน้องอธิบายบอกว่ามีกิจกรรมช่วงเช้ากับบ่ายแยกกัน
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ ใช่อ่า ใช่
ใช่ไหมหรือไม่จำเป็น
ก็เดี๋ยวบ่ายเดี๋ยวไม่ค่ะคือกิจกรรมที่สามารถทำได้ทีเดียวเลย
ทำได้ทีเดียวเลย
ใช่ค่ะ
อย่างของพี่มาแล้วคือต้องทำกิจกรรมบ่ายนี้
ใช่ใช่
พอพรุ่งนี้เช้าเรากินอาหารเช้าเสร็จแล้วก็ check out ออก
ก็ ก็เช็คเอาท์ออกใช่หรือถ้าลูกค้าค่ะอย่างลูกค้าบางกรุ๊ปเนี่ยคือมาถึงเราเนี่ยอาจจะช้าหน่อยคืออาจจะไม่กินอาหารกลางวันคือไปกินอาหารเย็นเลยก็คือจะทำกิจกรรมพรุ่งนี้แล้วก็คือพูดง่ายๆคือกินเย็นนะคะแล้วก็กินอาหารเช้าเสร็จก็ไปทำกิจกรรมแล้วก็กินอาหารกลับมากินอาหารเที่ยงแล้วถึงจะเช็คเอาท์ออก
อ๋อ อืม อ๋อเขาคิดแบบนี้อ๋อ
ใช่แล้วแต่ลูกค้าใช่แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เหมือนตามโรงแรมว่าคุณต้องเป๊ะเวลานี้ใครมา
เรา
late ออก late
ใช่ เราไม่เป๊ะค่ะคือเราถือว่าอยากให้แบบว่าเหมือนว่าลูกค้ามาเนี่ยได้มาเที่ยวเหมือนว่ามาเที่ยวบ้านญาติบ้านอะไรอย่างนี้เราจะไม่บอกว่าอุ้ยบริการเป๊ะๆเหมือนโรงแรมหรือเหมือนรีสอร์ทอะไรที่เราแบบว่าเอ้ยเราลดหย่อนได้เราคือจะลดหย่อนใช่แบบโฮมสเตย์ใช่ค่ะ
โอเคแบบ อ่า แบบโฮมสเตย์ โอเคพี่เข้าใจแล้วขอบคุณค่ะเดี๋ยว
ใช่ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวพี่นั่งรอบินนะ
ได้ค่ะได้ค่ะพี่
น้องชื่ออะไรเอ่ย
พัดค่ะ
น้องพัด
ค่ะ
โฮม
โฮมกะเตงชาวเล
โฮมกระเตงชาวเลโทรมาน้องพัดเป็นคนรับสาย
ค่ะ ได้ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเรานั่งรอตรงนี้ อ๋อนี่ก็คือเป็นที่ กินอาหารตรงนี้น่าเลย น่าจะเฮ้ยก่อนอื่นคนตะกะอย่างเราต้องเดินไปดูเมนูก่อน ตายพระเอกของฉันก็เคยมาบอยปกรณ์ นี่อยากไปทำอันเนี้ยเลอะๆอ่ะเลอะๆใช้แรงเยอะๆอ่ะ
อยากทำอันนี้
เออ อะไรที่แบบเนาะเราสายลุยจริงป่ะ
กางเกงหญิงจะหลุดตูดเดี๋ยวใส่เกงยาวไป
เราสายลุยจริงป่ะ
เราต้องมีคนคอยเป็นเสบียงข้างหลังคอยขับรถให้ป่ะวะ ดู
ขับรถหรือขับเรือ
ขับเรือก็ได้
6 คนหัวละ1,300นะคะ เสีย เสียของเราก็เป็นคนจ่ายเงินนะคะ
ขอบคุณค่ะนี่จะมาจอนให้นะคะ
แล้วกุญแจนี่รับไปเลยตอนนี้ป่ะคะ
กุญแจค่ะหนูแฝงไว้ให้หน้าห้องพี่เรียบร้อยแล้ว
อ้าวเหรอ <laughs> ไม่รู้
Da mangiare.
จะมี
คนละเซียว ไปเจี๊ยบ
บ้านนี้เป็นโรคอะไรกันวะ
หยาบคายว่ะ
แต่ <laughs> ละคน
เออ
เข้ากันทุกคนเลย
ตั้มอือยัง
ยัง
ตั้มออกรถเร็วออกรถ เดี๋ยวชนมัน ไปเร็วไปเร็ว ช้าดีนักช้าดีนัก
จิตใจนี่อะไร
วัยรุ่นใจร้อนจริง
เดี๋ยวเราไปหาอาหารเช้ากินกันก่อนเนาะ ไปหานั่งริมคลองกันเนี่ย
20 นาที
นั่นว่าตั้ง
เจอยัง
นะครับ
ตั้ม
ริมคลองตรงนี้ไม่มีนะเช็คละแต่ไปหน่อยนะครับ ไปเส้น
กี่โมงแล้วอะ
แม่ร้องยังอ่ะ
ล็อกหมดแล้ว
โอเค
อย่าเรียกค่ากุ้งแห้งออกคลิปดิ
พี่กุ๊ก
เฮ้ยดูเด็กๆกันเล่นนะ
พี่กุ๊ก
เฮ้ยเนี่ยมีอะไรขายว่าหมูปิ้ง
ไม่มีอะไรโต๊ะนั่งก็ไม่มี
ต้องไปปากคลอง เป็นโซนแบบชาวบ้านจริง
อืมเนี่ยเที่ยวแบบนี้สนุกดี ดูลำบากลำบน
ดีไม่ขี่จักรยานเว้ย
ๆอืม
<laughs> มาคนเดียวเหอะแก
เดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อสกูตเตอร์ไฟฟ้าก่อนนะ ใส่กระบะไว้
เนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยตั้มอะไรอ่ะ
เฮ้ยเขามีงานวัดเขามีงาน
อ๋อนี่โต๊ะจีนโต๊ะจีน
โมงานโมบันงาน
เอาเขามีงานอ๋อใช่
เออ เนียนไหมนะ
โมบันงาน
เออขอกินด้วยหาของกินไม่ได้เลยอ่ะแถวเนี้ย
เออยิ่งช่วงนี้ฝันอยากกินโต๊ะจีนอยู่ด้วย
<laughs> มีแต่กะปิกับเกลือขายเต็มเลยอ่ะ
ฟังเพลงโต๊ะริมมา
คนละอย่างเลยพี่ตั้ม
อิน
ถึงแล้วถึงแล้ว เราจะมาซอยส้มตำระเบิด
อืม
ระเบิดลำไส้เราอะ เหนียว เหนียวผอมจัง
อืมโอเค
ง่ำ ต้มแซ่บ กระดูกอ่อน อยู่ที่
แต่ว่าได้กันอะไรกัน
เดี๋ยวเขียนต่อกันเอาเองนะ อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
อาหารไทยไม่มีพลาด มีลาบปลาหมึก มี
ต้องใช้กระดูกอ่อน
ต้มแซ่บกระดูกอ่อน มีโชกุนกับป้าไก่ที่สั่งตำปูปลาร้า เจ้าตั้มสั่งอะไรนะ หมูหลบแดด ส้มโอสั่งอะไรลูก
ตำไหลบัว
ตำไหลบัว แล้วก็กินข้าวเหนียว เอาไหมดิ
คลองโคน
ไหน original พูดดิ
โชว์พูดดิ
เดี๋ยวสอนลูกมี่ดิ
คลองโคน
ชาวบ้านเขาพูดกันแบบนี้เหรอ
คลองโคลน
อืม
คลองโคนนี่มาคลองโคลนอะไรเหรอ
อ่ะ มีลอลิงมาไม่มี
ไม่มี อ่านที่ป้ายอยู่ตรงนู้นอะ อิ่มแล้วไปต่อ
ใจเย็นพี่ใจเย็นขอบคุณครับ
อีหนูใจเย็น
ตบกับส้มโอปะล่ะ
อ้าวจะโมเกี่ยวอะไรด้วย
หาเรื่องให้หลานเลยครับพี่ตั้ม
เฮ้ยเดี๋ยวตัวเปิดให้
เราไม่ต้องกลัว ประตูเราเปิดทีหลัง เอาให้พวกที่มันเปิดก่อนโดนก่อน
วัดป้องแก้ว
ที่เราจะไปนี่วัดอะไรนะตั้ม
วัดเวฬุวัน
ถูกนะ พูดถูกแล้วนะ
ถูกปะวะ
ทุบเลยนะ
ท่องมาตั้งนานแล้วนะแต่ไม่เคยมีโอกาสมาจริงๆนะเนี่ยเอา
ถึงที่เลย
ตั้มไม่เคยได้มาใช่ไหม
จริงๆยังไม่มานะเคยว่าอยู่
เออ
แย่เลย
แต่คือแบบเนี่ยคือโอกาสแปลกมากเลยนะ
ดีแล้ว
ที่หลวงพ่ออะไรวะเนี่ย
ไม่
หลวงพ่อเนื่อง
ไม่รู้อ่ะน้าต้อง
หลวงพ่อเนื่อง
แสดงว่าพวกเราเนี่ยมีบุญร่วมกัน
น้าเก่ง
ชาติหน้าจะเกิดมาเจอกันอีก มันดีไหมวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ร้อนหัวล้านใช่ปะจะหาหมวก เอาไปไหนไปไหน
พูดจาไม่เพราะ
อ่ะป้าบอก เอาใหม่
No, non è
เอามาจักไหม
amore, non è tanto dolce, non è dolce però, no.
ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไร
Però sembra tipo una crema,
อร่อยไหม
Sì, però non è dolce, eh.
ใครเกิดมาไม่เคยกินมั่ง
เอาดิ
โอลองไหมลูก
เอาดิ
ลุงมิกไม่ได้เข้าปากนะ
ไม่เป็นไรลองดู
นิดเดียวเนี่ยเราซื้อคุณป้าเขาอยู่แล้วนี่ เอาลูก
Sembra tipo cremosa, amore. Cioè, è come se fosse.
อืม มะพร้าวกะทิ
หนูต้องใส่น้ำตาล
มันจะมัน
มัน
Non è dolce, eh.
จืดมัน
เนี่ย di solito va a mettere lo zucchero prima di mangiare
Ah, ecco perché, infatti, perché se no non è
เออ
ลองมาลองมา
dolce.
Vuoi provare con
Ni
ลองมาลองมา
zucchero?
Maiwan, no, non Maiwan, Maiwan.
ไม่เขาบอกไม่เอาไม่เอา
Ni Maiwan,
ไม่หวาน
Maiwan, min.
ไม่ว่า
ไม่หวานต้อง ใส่น้ำตาล
Ciao, ciao.
เขาไปของเขาอย่างนี้
E allora ci mette lo zucchero perché diventa più dolce.
แต่คนเขาจะใส่นี่
ใช่
Ciao, ciao, ciao.
คนกินเป็นน่ะเขาจะใส่นี้ถึงจะ
ใช่
อร่อย
Ce l'hate però,
ป้าว่าหนูกินไม่เป็น
amore, ce l'hate in mille, perché se no io le devo levare dalla busta, l'ho detto la busta.
ชิลอมีเซมมาหนูเอา3 ลูกจ้ะ ชอบไหม
A me no, perché non è dolce, però è
นี่ไว้ได้10 กว่าวันนะ
อ๋
particolare, a me non
อ
ไว้ได้เพราะของป้ายัง
piace,
อืม
mi piace di più il cocco
มันมาใหม่ๆ
ป้าเดี๋ยวผมฝากไว้นี่ก่อนได้ไหม
normale, per dire la verità. È particolare perché è cremoso.
ป้า ป้าเดี๋ยวฝากไว้นี้ก่อนได้ไหม
ฝากไว้นี่ต้องให้ตังค์นะเพราะเดี๋ยวหนูไม่มาป้า
ก็ใช่ก็จ่ายก่อนไงป้าจ่ายแล้วป้าก็เก็บไว้
อย่า
ป้ารอ
หัดพูดเนอ
บางทีโดนจน
เข้าเมืองตาหลิวอะ
โอ้ย
Tre ne ha presi?
จริงเหรอป้า
ไม่ใช่คือว่าเขาสั่งแล้วเขามาให้ตังค์นะคือว่าคนเขามาซื้อแล้วป้าไม่ได้ขายอ่ะ
แต่ป้าขายถูกนะเนี่ย200เอง3
อ๋อ
ลูกอะ ถูกมากนะ
โอ้โหเฮ้ยใจร้าย
200
Quanti ne pigli? Tre?
เท่าไหร่ป้า
Mm?
183เท่าไหร่
ฝากคุณป้าไว้เดี๋ยวมาเอานะจ้าป้า
ได้จ้ะ
มา ไหว้พระในโบสถ์เสร็จแล้วนะคะ มามะพร้าว
È lì, è lì, è lì, è lì a sedere, vale.
สั่งคุณป้าไว้ ป้าจ๋าหนูมามะพร้าวจ้า
Aspetta la gallina. Ah,
นี่
ครับ
จ้า
ครับ
หายไปไหนลูกอะป่ะ ขอบคุณค่ะโชคดีนะคะ
สวัสดีค่ะป้าขอบคุณค่ะขอให้ขายดิบขายดีนะคะ
Via, via.
นะโชคดีจ้า
แกจะโกงป้าเขาเหรอ <laughs> ไปงี้ได้ใช่ไหม
มาวัดแล้วอย่าไปเครียดนะ
ครับผม
ค่ะ
ขำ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 
ขำ
ป้ามีเลขเด็ดๆมั้งไหมล่ะ
เอ๊ะเลย
ป้าดังเลขอะไร
หนูจำป้าไว้นะ หนูจำป้าไว้นะ หนูจะตามได้ไม่ต้องกลับเลยข้างล่างอย่างเดียวหลวงปู่ในโรงแก้วอ่ะ27 พยายามซื้อลอตเตอรี่ไว้มีเท่าไหร่ก็เอา
อืม
อยากได้ซื้อเท่าไหร่กี่ใบซื้อไปเลย
คือไม่ต้องกลับเลยนะป้านะ
ไม่ต้องกลับข้างล่างอย่างเดียวนะ27ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับไปซื้อหรือว่าไม่ต้อง
หยอกหยอกหยอกแล้วก็0 0 0งวดเนี้ย0 0 0 4 4 0นะสวยนะ นี่ถึงตำรวจเปล่าเนี่ยถ่ายรูปเนี่ย <laughs> นี่
หนูอ่ะ พ่อ
จะเอาหรือเปล่าที่บอกเนี่ย
เอาที่
ป้าพ่อหนูเป็นตำรวจ
ไป
เอาที่
ไม่กลัวไม่มี
ล้อเล่น ล้อเล่น
เอาเดี๋ยวผมตามเลย
27นะ
เฮ้ยถูกก็ต้องกลับมาเลี้ยงหนมป้าด้วยนะ
ซื้อไปทุกงวด
ป้าไอ้สามลูกนี้ป้าเก็บไว้เลยเดี๋ยวผมถูกผมมาเอา
โอ้ย
มะพร้าวเน่าพอดี
27ลอตเตอรี่ซื้อไว้เลย
ครับป้า ได้
180
ป้าไปก่อนนะ
โชคดีนะคะป้าสวัสดีค่ะ
เออโชคดีโชคดีโชคดี ป้าน้ำมาใหม่นะ
ไม่เสียเดินมีซาเล้ง
จ้า
คนนี้ไม่ต้องเอามาแล้วเบื่อ
โอ้โหเจอกันแป๊บเดียวเองอะป้าเบื่อซะแล้ว
มีซาเล้งขึ้นเวลาจอดรถไงไม่เสียเดิน
ตายตายตาย ตายแล้ว
สงสารป้า
อายไม่ถูกมีพ่อแบบนี้
เดินออกมารอข้างนอกเลย
กินป่ะ
เอาน้ำอัญชันมะนาวค่ะแก้วหนึ่ง
แล้วก็มะพร้าวแก้วนึงนะครับ คุณมิกับน้ำอะไร
ไม่เอาไม่เอา
ของพี่ใช่ป่ะขอบคุณค่ะน้อง
เท่าไหร่พี่สี่หนึ่งสองสามสี่
เพราะว่า เดี๋ยวเราจะซื้อมะพร้าวไปปลูกที่ของเรานะ
เอ๊ะป้าเรียกให้ผมมันเท่าไหร่สี่ต้น200อ่ะป้า 3 ต้น
เนี่ยเข้าใจแล้วทำไมป้าเมื่อกี้เขาเบื่อแกเนี่ย
<laughs> Tuo fratello è troppo forte.
ป้าจ๋าเอาให้ผมสามต้น
อายไหมเด็กๆอาย
ป้าเลือกดีกว่าเลือกที่มันนั่น
พ่อตลกอย่าอายลูกตลก
ผมถือ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอางี้ว่ะป้ามันมีเลขเด็ดอะไรไหม
ป้าไม่เคยถูกเลย
โมโมถือช้าหน่อย เดี๋ยวป้าซื้อหมวกก่อนใบนึง
ได้หมวกมาคนละหนึ่งใบหนุ่มๆสาวๆอย่างเราไม่สนเนาะโอเนาะ ใช่ สำอางพวกเนี้ย
เราต้องดีดำเดี๋ยวก็หายดำ
ใช่ เออนี่หลานป้าต้องแบบนี้ดำเดี๋ยวก็หายดำ